สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวิชาหน้าที่พลเมืองนั่นเองนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้เด็กๆมาเจอกับ Kruae ในวันศุกร์ที่เจ็ดเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ Kruae ก็มีวันสำคัญมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ใครรู้บ้างว่าเป็นวันอะไรเอ่ยอ่านั่นก็คือวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะ ซึ่ง Kruae ก็จะมีความรู้มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะอ่าเด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆไปรับชมคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยค่ะ ค่ะ โดยคำขวัญปีนี้ของวันเด็กแห่งชาตินะคะ ก็คือ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคมนะคะ อันนี้เป็นคำขวัญวันเด็กประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันเด็กแห่งชาติของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้นะคะ จะตรงกับเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันที่ แปด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะ เด็กๆ แล้ววันนี้นะคะเด็กๆ วันนี้ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนะคะ Kruae ก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริ น
เด็กสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเด็กๆ เด็กๆได้ยินเสียงเพลงเมื่อกี้ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าคือเพลงอะไร ใช่แล้วค่ะ เพลงเด็กเอ๋ยเด็กดี Teacher เปิดเพลงเด็กเอ๋ยเด็กดี เนื่องจากในเดือนมกราคมนี้จะมีวันสำคัญหนึ่งวัน นั่นก็คือ วันเด็กแห่งชาตินั่นเอง ซึ่งวันเด็กแห่งชาติของประเทศไทย จะตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี วันเด็กแห่งชาติในปีนี้จะตรงกับวันเสาร์ที่แปดมกราคม ซึ่งวันเด็กแห่งชาติเริ่มต้นจัดงานครั้งแรกเมื่อวันที่สามตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด โดยความต้องการในการจัดวันเด็กแห่งชาติขึ้น เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนในประเทศ ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี จุดประสงค์เพื่อให้เด็กทั่วประเทศได้เห็นถึงความสำคัญของตนเองที่เกี่ยวข้องกับสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ และระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม ซึ่งคำขวัญวันเด็กในปีนี้ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ให้คำขวัญวันเด็กไว้ว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม คำขวัญวันเด็กปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ในวันเด็กแห่งชาติ ตามสถานที่ต่างๆ จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมาย ที่ให้เด็กๆไปร่วมสนุกกัน อย่างเช่น การเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ พิพิธภัณฑ์เด็ก พิพิธภัณฑ์ท้องฟ้าจำลอง และสถานที่หน่วยงานราชการต่างๆ การขึ้นเรือรบ การชมรถถัง การชมเครื่องบินของทหาร นอกจากนี้ค่ะ กิจกรรมนอกสถานที่อื่นๆที่สนุกสนานเพิ่มเติม ได้แก่ การไปเที่ยวสวนสัตว์ สวนสนุก ซึ่งจะเปิดให้เด็กๆเข้าชมฟรีในวันเด็กแห่งชาตินะคะ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมการเล่นเกมให้เด็กๆไปร่วมสนุกกัน รวมทั้งกิจกรรมการจับของรางวัลสอยดาว แต่เนื่องจากในปีนี้และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังมีอยู่เป็นจำนวนมาก ทางราชการจึงได้ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลายหน่วยงานจึงจัดวันเด็กออนไลน์ขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้เล่นเกมหรือร่วมกิจกรรมดีๆ สร้างการเรียนรู้ทางออนไลน์ง่ายๆ ลดเสี่ยงการติดโควิดค่ะ สำหรับเด็กๆคนไหนจะไปร่วมงานกิจกรรมในวันเด็กแห่งชาติ เด็กๆต้องรู้จักป้องกันและระมัดระวังตนเอง โดยการสวมใส่แมสตลอดเวลา พกเจลแอลกอฮอล์ และล้างมือบ่อยๆ เพื่อจะได้ห่างไกลและปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ Teacher ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ ตั้งใจเรียนหนังสือ และรู้จักแบ่งปันมีน้ำใจต่อผู้อื่นด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของวันเด็กแห่งชาตินะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาสังคมศึกษาขึ้นมานะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าล่าสุดนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ ขีดเส้นใต้และตามด้วยชื่อวิชาค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเอให้เด็กๆเขียนคำขวัญวันเด็กที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะอ่าคำขวัญวันเด็กว่าอย่างไรบ้าง เขียนมาให้คุณครูนะคะ รู้คิดรอบคอบแล้วก็อะไรต่อคะให้เด็กๆเขียนมาให้ครบเลยนะคะเมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วขีดเส้นใต้เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะสำหรับงานที่สองในวันนี้นะคะ นอกจากเด็กๆจะเขียนคำขวัญวันเด็กแล้วนะคะครูเอให้เด็กๆท่องคำขวัญวันเด็กมาให้คุณครูนะคะ โดยการอัดคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ค่ะ ก็ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะ ในเรื่องของวันเด็กแห่งชาตินั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับวันเด็กแห่งชาติไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักประวัติความเป็นมาของวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็ได้เรียนรู้ความคำขวัญของวันเด็กแห่งชาติของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอ่ะเด็กๆก็ได้รับความรู้แล้วก็เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมส่งงานคุณครูที่คุณครูให้ทำไปนะคะ มาในอัลบั้มของตนเองในไลน์กลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Kruae ก็มีสอนเด็กๆเรื่องวันสำคัญเพียงเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อในวิชาหน้าที่พลเมืองกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ Kruae ก็มีความรู้ให้เด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ